สวัสดีครับ มาครับ วันนี้อุปกรณ์จะมีอยู่ประมาณ3ชิ้นนะครับมีไม้บรรทัดนะครับเพิ่มไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ ระหว่างรอเพื่อนเราเตรียมอุปกรณ์กันนะครับดินน้ำมันกระดาษดินสอไม้บรรทัดครับ กระดาษสำหรับรองโต๊ะนะครับรองปั้นกับโต๊ะนะครับ ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมี record คลิปให้ย้อนหลังให้นะครับ เดี๋ยวมี record ให้นะครับ ดินน้ำมันกระดาษไม้บรรทัดแล้วก็ดินสอนะครับ เอาละครับ มาครับ เด็กทุกคน มาพนมมือครับพนมมือสวยๆนะครับ เรามากล่าวคำสวัสดีครับสวัสดีค่ะกันก่อนนะครับ โชคชัยสวัสดีครับสวัสดีค่ะ1 2 3โชคชัยสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับและเด็กๆที่น่ารักทุกคน นะครับสำหรับกิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยในวันนี้นะครับครูเต้ยจะมาเด็กๆมาปั้นดินน้ำมันกัน นะครับโดยใช้มือในการทำงานนะครับวันนี้เน้นหนักไปที่มือนะครับแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือไม้บรรทัดกับ ดินสอนะครับ ส่วนกระดาษเป็นอุปกรณ์เสริมไว้รองปั้นนะครับ โอเคนะครับ โอเคก่อนอื่นครับครูเต้ยมีจังหวะมาให้เด็กๆได้ขยับเขยื้อนมือกันนะครับ มาครับ ขยับมือก่อนครับบริหารมือ ขยับมือครับขยับมือ แบกำครับกำแน่นๆครับกำมือแน่นๆ
พ่อแม่เป็นพ่อไอ้น้าแต่น้อย
กำมือแน่นๆนะครับ
แต่ตั้งแต่เป็นเบามันจังได้ซอยอีพอไทยมา ตกมาปีนี้มันเร่งแต่น้าฝนหนัก
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสตาร์ทกันเลยนะครับ เด็กๆเตรียมดินน้ำมันนะครับ เอาละครับ นะครับวันนี้ จะมาปั้นเกี่ยวกับ ร่มนะครับในสัปดาห์นี้ ที่เด็กๆได้เรียนรู้กันก็คือเรื่องเกี่ยวกับฤดูนะครับเป็นฤดูที่ เกิดขึ้นในโลกของเรามีฤดูหนาวมีฤดูฝนมีฤดูร้อนนะครับ วันนี้เราจะมาปั้นร่มนะครับร่มเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ใช้ในการกันแดดกันฝนนะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องมีติดบ้านไว้ในทุกๆฤดูนะครับเด็กๆเลือกดินน้ำมันสีที่ชอบออกมาเลยครับ เลือกดินน้ำมันสีที่ชอบมาเตรียมไว้เลยครับ นะครับประมาณสัก3สีครับ3สีนะครับ3สี เลือกสีที่ชอบนะครับเลือกสีที่ชอบ ประมาณ3สีครับ นะครับ เอาละครับ โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตามขั้นตอนไปนะครับสำหรับขั้นตอนแรกก็คือการ นวดดินครับนี่นะครับเป็นการที่ให้เด็กๆบริหารมือนะครับเพื่อเราจะได้ใช้ทักษะในการออกแรงบีบนะครับบีบดินน้ำมันนะครับให้นิ่มนะครับให้นิ่ม นะครับเอาละครับบีบนะครับ โอเคครับบีบดินน้ำมันให้นิ่มนะครับก็จะมีอยู่3สีอย่างนี้นะครับเอาละครับ จากดินน้ำมันนะครับเราลองมาแบ่งครึ่งอีกครับแบ่งครึ่งสีที่1แบ่งครึ่งหนึ่งครับ วางไว้ก่อนนะครับ แบ่งครึ่งหนึ่งของสีที่2ครับสีที่2สีที่2ก็แบ่งครึ่งหนึ่งครับ และสีที่3ก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งครับ นะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะของการปั้นในวันนี้ก็จะมีการแบ่งดินน้ำมันนะครับ แบ่งออกเป็นสีละ2ก้อน นะครับจะมีอยู่3สี ก็จะได้ทั้งหมด6ก้อนนะครับ6ก้อน นะครับอุปกรณ์ที่เราจะทำหลักๆเป็นโครงสร้างในวันนี้ก็คือดินสอนะครับดินสอทีนี้ดินสอเนี่ยครับเราจะต้องหาสีดินน้ำมันสีใดก็ได้นะครับ สีอะไรก็ได้นะครับสีอะไรก็ได้นะครับ นำดินน้ำมันนะครับ มาปั้นให้เป็นเส้นยาวๆนะครับแบบนี้นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับสีที่เราทำไว้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ นำดินน้ำมันเป็นแท่ง แบบนี้นะครับมาติดเข้ากับปลายดินสอที่เป็นส่วนที่มีเป็นก้นดินสอนะครับ ปลายด้านนี้นะครับ ติดครับ ติดแล้วก็งอออกมาแบบนี้ครับติดแล้วงอออกไว้แบบนี้นะครับให้เป็นลักษณะเหมือนตัว L นะครับเห็นไหมครับให้เป็นเหมือนกับตัว L นะครับ เราจะทำทั้งหมดประมาณ3อันครับ นะครับ3อันนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับอันที่2ครับ ต่อไปอันที่3ดินน้ำมันส่วนนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับสีของดินน้ำมันที่เราเลือกเอาไว้นะครับเพราะอะไรครับสีที่เราเลือกไว้ในตอนต้นจะเป็นสีของร่มครับ นะครับเป็นสีของร่มนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็น3แฉกแบบนี้นะครับ เราจะมาหุ้มไว้กับ ดินน้ำมันนะครับให้มีแฉกเป็นตัว L ยื่นออกไปนะครับ3แฉก ในส่วนนี้นะครับเอาละครับ เราจะกลับมาที่แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับตรงส่วนนี้นะครับตัวก้านของร่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็น ก้านของร่ม นะครับส่วนนี้ พักไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของ ดินน้ำมันแต่ละสีกันครับครูเต้ยก็เริ่มสีที่1เลยนะครับ นำดินน้ำมันมาวางนะครับ ใช้มือกดลงบนกระดาษครับออกแรงครับใช้ฝ่ามือกดให้มันแบนลงไปครับ แบบนี้นะครับ จากก้อนกลมๆนะครับกดให้เป็นแผ่นแบนๆนะครับ แล้วก็จับยืดให้ยาวออกนะครับจับยืดให้ยาวออกแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับมันจะเป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่นกลมๆ แล้วก็ออกยาวๆ นะครับนิดนึงนะครับ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะครับครูเต้ยกำลังจะใช้อุปกรณ์อะไรต่อไปนะครับ นั่นก็คือไม้บรรทัดของเรานั่นเองนะครับไม้บรรทัดจะเป็นพลาสติกหรือเป็นแบบไหนก็ได้นะครับให้เด็กๆสังเกตที่มุมมันนะครับ ใช้มุมนะครับในการกรีดดินน้ำมันครับ นะครับในการตัด นะครับในการหั่น นะครับใช้ไม้บรรทัดหั่นดินน้ำมันออก จนเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ในตอนก่อนที่เราจะหั่นจะเป็นรูปวงรีที่เรากดไว้ พอเราหั่นเสร็จแล้วจะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ นะครับแล้วนำเศษพักไว้ก่อนนะครับทำต่อดูอีกครั้งนะครับ สีเดิมนะครับ กดให้แบนครับ กดให้มันแบนนะครับแล้วดึงออกจากกระดาษครับ ยืดออกครับให้เป็นลักษณะเหมือนรูปไข่นะครับ เป็นรูปไข่นะครับ เป็นรูปไข่ แบนๆนะครับเป็นรูปไข่แบนๆนะครับ เด็กๆก็วางนะครับแล้วใช้ไม้บรรทัดในส่วนของมุมนะครับส่วนของมุมนะครับ กรีดเฉียงลงมานะครับ ตัดออกนะครับ กรีดเฉียงลงมานะครับ ในการหั่นนะครับในการหั่น นะครับตรงส่วนนี้เอาละครับ ขั้นตอนพวกนี้เราจะทำซ้ำๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ำไปเรื่อยๆครับ นะครับพยายามแผ่ดินน้ำมันให้ได้ไซส์ใกล้ๆเคียงกับสีแรกของเรานะครับ สีที่2สีที่3ก็ให้ได้ไซส์ของดินน้ำมันนะครับใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ตัดครับ นะครับ ตัดออกให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะข้างหนึ่งเป็นปลายแหลมข้างหนึ่งจะเป็นโค้งนะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้ จะ ย้ำให้เราได้ฝึกในการใช้อุปกรณ์เสริมร่วมกับการปั้น นะครับเสริมร่วมกับการปั้น นะครับ กรีดครับ นะครับกรีด แล้วแกะออกมาครับ ก็จะเป็นแผ่นแบนๆนะครับรูปสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ สีที่3นะครับ ปั้นให้คลึงให้กลมๆเล็กน้อยครับ แล้วก็กดให้แบนครับหรือเราจะ นำมือมาบีบมันกับมือก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้น เพียงแต่ว่าน้ำหนักความ แบนราบจะไม่เท่ากันนะครับจะมีส่วนบางส่วนที่บาง นะครับเอาละครับ กรีดครับ นะครับกรีด นะครับกรีด นะครับ ก็จะได้สีละ2อันนั่นเองนะครับสีละ2อันนะครับ สีละ2อัน นะครับ จากดินน้ำมัน6ก้อนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำให้เป็นแบนๆยาวๆนะครับ แล้วก็ทำการกรีด นะครับกรีด ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะนำมาสลับสีประกอบกันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับลองวางเรียงให้ดูนะครับคุณเต้ลองวางเรียงให้เด็กๆได้ดูกันนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะมาประกบกันนะครับ นะครับ ทีนี้ต่อไปครับเราจะนำมาติด วิธีการดูเด็กดูนะครับเริ่มจากอันที่1ครับ เพิ่มนิดนึงนะครับเด็กๆลองตัดให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยก็ได้ครับ ตัดตัวฐานมันออกด้วยนะครับ และเอาปลายนะครับมาติด แบบนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับเราจะติดเข้ากับดินน้ำมันที่เราพอกดินสอไว้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ ต่อครับ ต่อครับ เด็กๆต่อข้างนอกก็ได้ครับ นะครับ ดินน้ำมันนะครับ ตอนนี้มันมีช่องว่างเหลือ นะครับเราก็จะมาเพิ่มเติมมันด้วยดินน้ำมันอีกก้อนหนึ่งนะครับอีกสีหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เหลือครับ นี่คือส่วนที่เพิ่มเติมนะครับเด็กๆเป็นช่องว่างที่เหลือนะครับ ถ้ายังไม่รอบนะครับ เราก็มาเพิ่มเติมดินน้ำมันอีกก้อนหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ ร่มก็จะ มาติดเข้ากับ ปลายของแกนแท่งดินสอนะครับ พยายามบานดินน้ำมันให้เชื่อมต่อกันนะครับ พยายามบานดินน้ำมันให้เชื่อมต่อกันนะครับ ลองพลิกด้านนะครับพลิกด้าน แล้วก็จัดดินน้ำมันให้เชื่อมต่อกันนะครับ นำมาพาดติดเข้ากับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของดินสอ จับแกนติด นะครับจับแกนของร่มก็คือดินสอเนี่ยจะเป็นแกนให้กับร่มของเรานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ เข้ากับ บางทีดินน้ำมันอาจจะบานเกินไปนะครับ ก็จับ ประคองให้มันหุบนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้ก็จะช่วยทำให้เรา ในการเชื่อมติดกับ นะครับ ครับ รีบ โอเคนะครับวันนี้ ร่ม ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้บังแดดและบังฝน ในการ ทำนะครับ มีลักษณะ อาจจะเป็นร่มเหมือนกับร่มทะเลนะครับเป็นร่มทะเลนะครับเป็นร่มทะเล ที่เราไปนั่งที่ชายหาดนะครับเป็นร่มคันใหญ่ๆและมีด้ามเสียบที่ยาวๆนะครับ เป็นด้ามเสียบยาวๆนะครับ เราพยายามเชื่อมติดด้วยนะครับ อย่างน้อยร่มคันนี้ก็จะมีสีสันสดใสนะครับ สำคัญเลยคือตัวแกนของร่มนะครับ ที่สำคัญคือตัวแกนของร่ม นะครับ สำคัญเลยคือตัวแกนของร่มนะครับ ตัวแกนของร่มของเรานะครับ จะทำให้มี ความแข็งแรงอยู่ที่ตัวแกนของร่มนะครับ อยู่ที่ตัวแกนของร่มนะครับ เป็นส่วนสำคัญนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าไม่แข็งแรงเด็กๆสามารถเพิ่มดินน้ำมันเข้าไปได้นะครับ ให้มีความหนานะครับ ให้มีความหนาพอสมควรนะครับและมี ดินน้ำมันเยอะหน่อยนะครับ วันนี้เราก็ มาสาธิตการทำร่มนะครับ จะเป็นร่มที่เราใช้กลางเดินในช่วงแดดร้อนหรือจะเป็นร่ม ชายหาด นะครับก็ทำได้นะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับการทำร่มของเราก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมศิลปะในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้า นะครับแล้วพบกันใหม่ครับเด็กๆ พนมมือสวยๆนะครับพนมมือสวยๆ กล่าวคำว่าโชคชัยขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะครับ1 2 3โชคชัย ขอบคุณครับขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับกิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยนะครับบ๊ายบาย